Breguet Grande Complication Marie Antoinette เป็นสุดยอดนาฬิกาที่มีราคาแพงที่สุดในโลก
แพงที่สุด
แพงที่สุดไม่มีใครให้มากกว่านี้อีกแล้วนะคะ
โอ้
นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยนะคะ เป็นของพระนางมารีอองโตเนตค่ะ
สวย
ที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่แอบรักหมายปองในตัวของพระนางมารีอองโตเนตเป็นคนมอบให้
อืม อืม ไอ้ยะ
ใช้เวลาสร้างถึง สิบเก้า ปี
โอ้โฮ
ใช่ค่ะพี่แฮทเป็นนาฬิกาแบบพกพาที่ใช้เวลาสร้างถึง สิบเก้า ปี เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะคะจะสามารถคำนวณค่าน้ำขึ้นน้ำลง ค่าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก บอกในช่วงเวลาแต่ละ time zone ได้ด้วยนะคะ
อื้อฮือ
ยังสามารถวัดอุณหภูมิได้ด้วย และเขาบอกว่ามันมีเรื่องเล่าอย่างนี้ค่ะ
มาก อืม
อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะคุณผู้ชม เขาบอกว่าเมื่อผ่านเวลาไปแล้ว
อืม
สามสิบ ปีหลังจากที่พระนางมารีอองโตเนตเสียชีวิต
อืม
นาฬิกาเรือนนี้ยังเดินอยู่
โอ้ เหมือนความรักที่ยังเดินหน้าต่อไป
ปัจจุบันนาฬิกาเรือนนี้นะคะ ถูกเก็บอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา อ่ะ ราคาดีกว่า นาฬิกาเรือนนี้นะคะ ปัจจุบันมีมูลค่าถึง เก้าร้อยหกสิบหก ล้านบาท
อุ๊ย เกือบพันล้านอุ๊ยขนลุก
เกือบพันล้านขนลุก
ขนลุก ความสนุกยังมีอีกเยอะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งกิ้งกิ้ง Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ
เพื่อติดตามข่าวสารพวกเรานะคะ ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า แห่งนี้ค่ะ